สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผม นี่ครับผม ยามงคลนะ มงคลเดินเช็คพื้นที่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็เดินกลับมานะครับ กำลังเดินเช็คพื้นที่นะครับ ให้หญ้าทุกวันนะครับผม เช้าเย็นนะครับ เช้าเที่ยงเย็นนะครับ กินน้ำทุกวันนะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มามัดโซ่ยาวหน่อยครับผม เพื่อให้เขาได้เล่นนะครับ ได้แก้เครียดนะครับผม เดินมาข้างบนนะครับ ดึงเชือกไปแล้วนะ เดี๋ยวก็เดินกลับมานะครับ กลับมาแล้ว เวลามัดข้างนอกไม่ค่อยกินหญ้านะส่วนมากจะเล่นโซ่เล่นเชือกนะครับผม <coughs> อ่ะ มาแล้ว เดินเช็ค สำรวจพื้นที่นะครับ นี่ครับ ดูครับผม จะเช็คระยะโซ่ระยะอะไรเขาก่อนนะครับผม แล้วเขาก็เดินออกมา เราก็เดินเช็คระยะโซ่นะครับ ว่าเดินถึงไหนนะครับผม สามารถเดินระยะไหนระยะไหนนะครับ แน่เน่ เยอะเยอะเยอะ จะไปเล่นโซ่ทำไมเล่นเชือกทำไมตรงนั้น มาแล้วนะครับ อาชีพหลักเลยครับผมเล่นโซ่เล่นเชือกนะ โอ้เขาทำนะ <coughs> ได้โอกาสแล้ว เต็มที่เลยครับ เดี๋ยวเขาเล่นเมื่อยเล่นเมื่อยเขาก็กินหญ้าแล้ว เราต้องมาเช็คเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า บางทีโซ่พัน หลักไม่ได้กินหญ้าก็มีนะครับผม ชั่วโมงสองชั่วโมงต้องมาเช็คครั้งหนึ่งครับผม เพราะว่า เขายังไม่รู้ถอดโซ่ถอดเชือกนะครับผม เขายังไม่เก่งวิชานั้นนะครับ บางทีติดอยู่ทั้งวันเลยถ้าเราไม่มาดูนี่ไม่ได้กินหญ้าเลยนะ เราต้องมาดูชั่วโมงละครั้งสองครั้งนะครับ ดูนะครับ ทดลองเชือกเช็คเชือกก่อนนะครับผม ว่าถึงระยะไหนนะครับผม <coughs> ลองเล่นแล้ว คลายเครียดเขานะครับผม ไปแล้วไปแล้วนะครับผม เขาเช็คระยะโซ่นะครับผม เขาจะเดินเช็คระยะโซ่ว่าถึงไหนถึงไหนนะครับ จะเช็คระยะโซ่ตลอดเลยนะครับ <coughs> นี่นะครับ นี่คือหลักเขา ผูกไว้สองต้นนะครับผูกยาวไม่ได้ผมอันตรายนะผม เพราะว่านี่ก็หลักต้นหนึ่ง นี่ก็ต้นหนึ่งครับผม ถ้าผูกยาวแล้วเขาจะลงน้ำนะครับผม เออเออเออเล่นแล้วนะ เล่นโซ่แล้วเล่นโซ่แล้ว ตามสไตล์แล้วโอ้โห โอ้โห ดูครับผมคึกแรงแล้วผม ดูเขาทำนะครับผม เล่นเมื่อยเมื่อยแล้วเขาก็มากินหญ้าเองนะครับผม ถ้าเขาเมื่อยแล้วนะ ตอนนี้ก็เช็คโซ่เช็คอะไรก่อนนะครับ เล่นเหยียบเชือกเหยียบอะไรพันตัวแล้วนะ ดูเขาทำ เดี๋ยวโซ่ก็พันเชือกอีก ดูเขาทำครับผม โอเคนะครับผม <coughs> เขาไม่ไม่กินหญ้านะครับ เขาไม่ยอมมากินหญ้าเลย เล่นอีกแล้ว เป็นงานอดิเรกเลยนะครับ โอ้โหยัดเข้างาแล้วกระชากแล้วแล้ว ยัดเข้างากระชากเลยแล้ว เออเออ เออ <laughs> สุดยอดจริงช้างเชือกนี้ เออนางงาไม่หักมันก็อยู่ไม่ได้แล้ว โอเคนะผมช่วยติดตามช่องท่านพลายมงคลสีดอยโจโจ้ด้วยนะครับผมในเพจอีสานบ้านช้างสุรินทร์ครับผมสวัสดีครับผม